โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีผู้ชมเลยนะครับพบผมอีกแล้วนะครับ นายเป้เกมเมอร์ทีวี หรือผมเป้นั่นเองนะครับอ่ะ วันนี้นะก็ จะมาสอนลบเกม My Tom นะครับ บางคนนะครับก็ ลบเกมนี้ไม่ได้นะ เห็นไหมดูไม่มีเห็นไหมเลื่อนตรงนี้ก็ เท่าเดิมนะ มีแต่ปิดใช้งานนะครับอ่ะ ก็ นะฮะ โอเคก็จะมาสอนวิธีลบ วิธี ก่อนอื่นต้องมีโปรแกรมนี้ อะไรอะ ไม่รู้อะ Link2SD หาดูออกนะครับ ผมก็เคยรีวิวไปแล้วนะฮะ ก็ ลืมบอกนะครับ ก็ แอปนี้ต้องการรูทนะฮะ ก็เข้าไปนะฮะ นะเห็นไหมก็ตรงนี้โอเค ไม่ต้องกดที่นับนะโอเค อ่ะ อย่างนี้ก็ตกลงไหมไม่รู้นะโอเค ถ้าคุณต้องการ ลบโปรแกรมอะไรนะครับ ก็ เลื่อนไปหาดูได้นะฮะ รอแป๊บนะ อยู่ที่ไหน แมวเอ๋ยแมวเหมียว ไม่ใช่ ทอมทอมทอมอ๋อ แมวเหมียวอยู่ไหน นะครับก็ขออภัยนะครับเสียงอะไรรบกวนนะครับ อ้าว My Tom ไม่เจอเลย คุณหาก็ได้ครับ MY เจอ กลับก็เข้าไปที่แอปนะ อย่างนี้นะก็เข้าไปที่แอปใช่ไหมเป็นอย่างนี้แล้วใช่ไหมฮะก็เลื่อนมา อะไรวะตรงนี้ใช่ไหมวะ ตรงนี้ อุ้ย ไม่ใช่ละตรงนี้นะ เห็นไหม ดำเนินกับอันนี้ก็ตรงนี้ ก็ตกลงนะครับ แป๊บเดียวนะครับ เพราะว่า แอปนี้โอเคมากนะครับโอเคเลย นะครับก็ เป็นเสร็จนะครับ ก็สั้นๆนะฮะ มาเอ้ย อ่ะ เอ้ย เฮ้ยแป๊บ มีใช้งานเลยนะครับก็ยังไงมันก็ไม่มีอยู่แล้วนะครับ โอเคมันไม่มีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับ ก็แปลว่ามันได้อยู่นะครับ โอเคเลยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายจุ๊บๆ